ภูเก็ตอ่วมซ้ำน้ำทะลักท่วมถนนป่าตอง วันที่ 17 พฤศจิกายนที่ผ่านมา มีฝนตกมาอย่างหนักประมาณ 1 ชั่วโมง สถานการณ์ฝนตกที่หาดป่าตอง ตำบลกะทู้ อำเภอกะทู้ จังหวัดภูเก็ต แม้ว่าฝนเทลงมาไม่ถึง 20 นาที ก็ทำให้ถนนหลายสายในป่าตอง เกิดน้ำท่วมขัง ระดับน้ำสูง จนเกือบเท่ารถจักรยานยนต์ของผู้ที่มาติดต่อราชการ ที่สถานีตำรวจภูธรป่าตอง และสถานการณ์น้ำเริ่มลดลงเป็นปกติเมื่อเวลา 15 นาฬิกา ล่าสุดพบจุดก่อสร้างมีเศษปูน เศษอิฐหิน วัสดุก่อสร้าง ไปขวางทางน้ำ ด้านนายสุวิทย์ พันธ์เสงี่ยม โยธาธิการและผังเมืองจังหวัดภูเก็ต พร้อมด้วยนายเฉลิมศักดิ์ มณีศรี นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่บริเวณการก่อสร้างโครงการแก้ปัญหาน้ำท่วมพื้นที่ป่าตอง ตรงทางเข้าโรงบำบัดน้ำเสีย เพื่อดำเนินเร่งรัดผู้รับเหมาให้ดำเนินการโครงการดังกล่าวให้แล้วเสร็จโดยเร็ว เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนจากปัญหาน้ำท่วม หลังได้รับการร้องเรียนว่าการก่อสร้างโครงการดังกล่าวที่ยังไม่แล้วเสร็จทำให้เกิดปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่ป่าตองหลายจุด ซึ่งขณะนี้ทางผู้ว่าราชการภูเก็ตได้ทำหนังสือถึงอธิบดีกรมโยธา เพื่อขอให้มีการเร่งรัดแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นหลังจากที่เทศบาลป่าตองได้มีหนังสือร้องเรียนไปยังศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดภูเก็ตและก็ผู้ว่าภูเก็ต โดยจะมีการส่งเจ้าหน้าที่จากส่วนกลางลงพื้นที่ในสัปดาห์หน้า